สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ MUHR Talks Podcast รายการที่จะช่วยให้คุณเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องที่คุณอยากรู้ หรือเรื่องน่ารู้สำหรับการทำงานในมหาวิทยาลัยมหิดล EP ที่ 5 นะคะ วันนี้อยู่กับโบกิตยาพรนนท์สุวรรณจากกองทรัพยากรบุคคลอีกครั้งค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงการเผยแพร่และลักษณะคุณภาพของผลงานวิชาการรับใช้ท้องถิ่นและสังคมค่ะ โดยเราจะอ้างอิงจากประกาศของมหาวิทยาลัยมหิดล เรื่องคำนิยาม รูปแบบ การเผยแพร่ และลักษณะคุณภาพของผลงานทางวิชาการ พศ 2562 และประกาศกพอ พศ 2564 นะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนค่ะว่า ผลงานวิชาการประเภทนี้เนี่ย คืองานที่เราจะต้องลงพื้นที่ไปทำประโยชน์ต่อท้องถิ่นและสังคม และสร้างการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าพอเป็นงานภาคสนามแบบนี้แล้วเนี่ย เราจะเอามาเผยแพร่ได้อย่างไรใช่ไหมคะ จริงๆแล้วก็จะคล้ายกับงานวิจัยหรือบทความที่เรานำสิ่งที่เราศึกษาค้นคว้าเนี่ยมาเขียนเพื่อตีพิมพ์เผยแพร่ ซึ่งผลงานวิชาการรับใช้ท้องถิ่นและสังคมก็มีลักษณะคล้ายกันเลยค่ะ ตามเกณฑ์แล้วเนี่ยผลงานจะต้องมีการจัดเวทีนำเสนอในพื้นที่ หรือมีการเปิดให้เยี่ยมชมพื้นที่ด้วยนะคะ จะต้องมีการเผยแพร่สู่สาธารณะอย่างกว้างขวาง โดยการเผยแพร่นั้นเนี่ยจะต้องมีการบันทึกเอกสารอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยค่ะ ซึ่งตรงนี้หมายความว่าเราจะต้องนำสิ่งที่เราได้ลงพื้นที่ไปดำเนินการเนี่ยตกผลึกออกมาในรูปแบบของบทความ บทความก็จะต้องมีรายละเอียดถึงบทนำ วิธีการดำเนินการ ผลการดำเนินงาน การอภิปรายผล เพื่อให้งานของเราเนี่ยมีลักษณะเป็นรูปธรรม สามารถนำไปใช้อ้างอิงหรือว่าศึกษาค้นคว้าต่อไปได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ การที่เราจะนำผลงานลักษณะนี้มาใช้ขอตำแหน่งได้จะต้องแสดงหลักฐานว่าได้ผ่านการประเมินคุณภาพโดย peer reviewer ในสาขาวิชานั้นๆ หรือสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องที่มาจากหลากหลายสถาบัน เพื่อใช้เป็นหลักฐานว่าผลงานของเราเนี่ยได้ผ่านการเผยแพร่มาอย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ ในส่วนของลักษณะคุณภาพของผลงานนั้น ถ้าตามประกาศกพอเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 3 ระดับ ได้แก่ระดับ B A และก็ A บวกค่ะ ส่วนถ้าเป็นประกาศของมหาวิทยาลัยก็จะเป็นระดับ D ดีมาก และดีเด่น แม้ว่าเราจะเรียกชื่อต่างกันเนี่ย แต่ว่าคำจำกัดความในแต่ละระดับเหมือนกันนะคะ โดยผลงานในระดับ B หรือว่า D เนี่ย ต้องแสดงถึงความเชี่ยวชาญในสาขา มีการแสดงกระบวนการรวบรวมข้อมูลที่ชัดเจน มีการระบุปัญหาหรือความต้องการที่มาจากการมีส่วนร่วมของกลุ่มเป้าหมาย มีการแสดงการวิเคราะห์หรือสังเคราะห์ความรู้ที่สามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ หรือทำความเข้าใจกับสถานการณ์จนเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ สำหรับระดับ A หรือว่าดีมากเนี่ย ก็จะใช้เกณฑ์เดียวกับที่โบพูดไปเมื่อสักครู่นะคะ แต่ว่าเพิ่มเงื่อนไขมาว่าคุณภาพผลงานที่ยื่นเนี่ย จะต้องสามารถนำไปเป็นแบบอย่างให้กับท้องถิ่นหรือสังคมอื่นได้ และก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงนโยบาย หรือจะถูกนำมาใช้เป็นนโยบายในระดับจังหวัด หรือประเทศอย่างเป็นรูปธรรมก็ได้นะคะ ส่วนระดับ A บวกหรือดีเด่นนั้นก็จะใช้เกณฑ์เดียวกับระดับ A แต่เพิ่มระดับว่าผลงานเนี่ยจะต้องส่งผลกระทบต่อสังคม หรือแวดวงวิชาการอย่างกว้างขวาง เป็นที่ยอมรับในระดับชาติหรือนานาชาติ หรือได้รับรางวัลจากองค์กรที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาตินั่นเองค่ะ การเผยแพร่และลักษณะคุณภาพที่โบพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ย สามารถนำไปใช้เป็นแนวทางในการจัดทำผลงานวิชาการรับใช้ท้องถิ่นและสังคม อาจจะทำให้ผลงานเนี่ยอยู่ในระดับดีและมีคุณค่ามากพอที่จะยื่นขอตำแหน่งทางวิชาการได้เลยนะคะ ซึ่งถ้าเราจัดทำผลงานได้ถูกต้องตามประกาศและข้อบังคับที่โบพูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ โบรับรองว่าผลงานเนี่ย สามารถนำมาขอตำแหน่งได้อย่างแน่นอน หากใครสนใจและ ต้องการที่จะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมที่เว็บไซต์ของกองทรัพยากรบุคคล เพื่อดูประกาศต่างๆที่เกี่ยวข้องได้นะคะ สำหรับ EP นี้ขอเบรกไว้เท่านี้ก่อนค่ะ สาระสำคัญหรือว่าสาระน่ารู้อื่นๆเนี่ย ใน EP ต่อไปทุกท่านจะได้เจออย่างแน่นอน ใน EP ต่อไปจะเป็นหัวข้ออะไรนั้นต้องติดตามกันนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆกับ MUHR Talks Podcast นะคะ สำหรับวันนี้โบขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ